ลำเพลินมาแล้วเสียงเจ้าของหมอลำเพลินลำเพลินมาแล้วเสียงเจ้าของหมอลำ
สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่อง ซอล แดนเซอร์ ลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านผือคือเก่านะครับ พี่น้อง ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่สระแก้วนะครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่สระแก้ว มื้อแลงนะครับเฮาเล่นอยู่อ่ะ จังหวัดสระแก้วเด้อครับพี่น้อง อู้ยบ่ได้หยังกินเนาะทางนี้ ได้อะไรรับประทานนี่
แม่ ของของแล้วแม่แม่แม่
อันนี้ก็แม่
จับแล้วยังไง
<laughs> แม่กินไปแต่แซ่บใช่แม่
การเดินทางต้อง ในท้องแบบอาหารเราต้องแบบหล่อเลี้ยงร่างกายของเราเพื่อจะได้มีพลัง
บ่เห็นมึงเดินทางมึงก็กินอยู่ตลอดค่ะ
เบิ่ง
นั่งรถต่อบ่ได้
บ่แม่น เบิ่งมันกินจนหน้ามันบานล่ะ
เอา
มันยำเข่าลายป่ะตามมันเลยขึ้น
เอาของไปเก็บกันพี่น้อง เนี่ย เราจะเอา ถังอาบน้ำมาเก็บนะครับ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อ อ่ะอีหยังน่ะ เป็นหยังน่ะ
แต่ อะไรคุย
แต่ อ๋อ
เฮียด้วยลูกหลาน
ขอขึ้นเก็บแป๊บนึงครับพี่น้อง <laughs> ช่องใดนะ ช่องอย่างช่องคลอด ครับพี่น้องบรรยากาศ จอด จอดเซเว่นเด้อพ่อ
ได้จ้ะเซเว่นนะเซเว่นได้ละ
เซเว่นใกล้ที่สุด
จะลงเลยบ่ลงจะลง
อันใดก็ได้
เอาเซเว่น
กินข้าว
โอเคได้พ่อจะให้
พี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระก่อนเดินทางนะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้พระก่อนเดินทางครับพี่น้อง พี่น้องตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆอีกจักหนึ่งรอบนะครับ พี่น้องแล้วเราก็สิเดินทางไปที่จังหวัดสระแก้วนะครับ พี่น้องมื้อแลงเราทำการแสดงอยู่สระแก้วเด้อครับ พี่น้องทีมงานอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสระแก้วพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจกันเด้อครับมื้อแลงเด้อพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับคันอื่นเขาเจ้าทยอยออกไปแล้วนะครับ เหลือคันของซอนนะครับ พี่น้องอะแม่ แม่เพิ่งอาบน้ำแล้วบ่
แม่
แม่เกือบบ่ได้ไปงานพี่น้อง
แม่เขาจะโอ้โห
<laughs> มีข้าวเหนียวบ่น่ะ
น้ำโนดเดโนโจไว้อยู่
กล้องสวยแฮงแคบ
สวยบอ
หน้าน้อยคักพี่เหมียวมาเบิ่งให้มันแน่นี่หน้าน้อยแฮงเนาะ
ฟีลแบบว่าลงทีมเขาต้องติงโตแบบว่าเบา
<laughs> อูอูฟิลได้นี่ ลูกได้แม่
ลูกไปขี่
<laughs> เออพี่แคบก็ได้แม่เออเข้าห้องน้ำอยู่แป๊บหนึ่งอืม
พอของงานมีเรื่องพอคนนึงขี่อยู่คนนึง
โบสถ์สวดไปไหว้พระไปฮะเด็กนี่ไปไหว้ไหม
อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์เก่าเนาะ
ใส่โบสถ์ใหม่
โอ้ยหมายถึงโบสถ์ตะกี้
เอาก็มีโบสถ์เดียว
บอตะกี้มันต้องเพิ่นถมขึ้นได้นี่
บ่กับทุกมื้อนี้ก็ใส่โบสถ์นี้ล่ะ
หมายถึงตะกี้มันสูงมันบ่ให้มีพื้นปูน
เออ
จ้า
จบบ่
เออ เออ
แต่โบสถ์ใหม่ก็จะเฮ็ดแบบเป็นสูงๆเนาะ
ฮะ
บ้านนี้ก็สูงเด้
ก็มีโบสถ์เดียว
แต่ว่าคืออันนี้ว่าไกลๆอืมไม่รู้มากบ้านแยกปราสาทวัดเจ็ดวัด
อิหยัง พี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศดีแฮงเนาะบ้านนี้เนาะ
บ่แม่นดอกแต่กี้เขาก็อาจจะเฮ็ด
เพราะประตูโค้งใหม่
หม้องนั้นบ่อาจจะเป็นประตูทางเข้าทางฝั่งบ้านเนาะ
ก็เลยมีความก็เลยไม่เป็นประตู ตอนย้ำเขากับเขาคือเขาแล้วว่า
แม่
ต่อแปลกว่ะถ้าเจ้าเที่ยว บ้านที่บ่เอาเมนเขาในวัดดิ เออบ่เอาศพเขาในวัดไง
ศพแบบใด
ศพเวลาแห่ไปเผา แห่ไปต้องมันต้องมีทางเข้าไปเมรุอีกเทื่อนึงแหมบ่ผ่านมาในวัดแบบนี้แหมจอน
บ่ผ่านเข้ามาประตูจั่งซี้บ่
แม่น
บ้านซอนผ่านอยู่ บ้านเจ้ามียามสมมุติคนตายมีเอาไปนอนไว้วัดไว้หยังบ่
ที่บ่ ศพนะ
เออ
บ่ล่ะ
บ้านซอนบ่มีเลยก็นอนไว้บ้านบ่ว่าสิโหงบ่ว่าสิหยังก็อยู่บ้านเบิด
เออ
แล้วก็บ่ค่อยมีพิธีนู่นนี่นั่นมีก็ธรรมดาบ่ได้อิหยัง
วัดก็มีแต่พระ
เออเอาก็วัดก็มีแต่พระแต่อีนี่มึงสิวัดมีหยังหมอลำซิ่งบ่
ก็เว้าครับเว้าแบบบ่ได้หนังสือ
อี
ก็พระว่าหลายอยู่วัด
เออก็มีแต่พระแล้วมึงใส่หยังซะไปอยู่บ้านอีแคบก็ได้สู่ พี่น้องพาพี่น้อง ขึ้นรถขึ้นราเนาะเพราะรถเพิ่นจะออกแล้ว อุ้ยบรรทายใหญ่ยักษ์
แต่เราไปไงเมีย
ยังไงเนาะ ขายเลยนะ
ตลาดไหน
ผู้ใดหิวข้าวมีนั่นเด้อน่ะ
อันใดอ่ะ
ร้อนร้อน
ต้มไข่บ่
เออ แต่
ได้ส่งเลยใส่เขาอ่ะ
ก็จะหกจักหน่อยเด้อพี่น้องรถแดนเซอร์เนาะ
รถก็เหมือนบ้าน
เดี๋ยวให้แม่โนดเพิ่นจัดอันข้างในแล้วกัน
อันนี้ก็เข้าบ่
แม่โจกข้าวไว้อยู่บ่แม่
เอาใส่กระติกคงไปเย็น
เอ้า
จ้าแม่ โอเคเนาะลูกสาว
ว้าว
แม่ ตกใจ
โอ้
เจอมีไปหลัก
โอ้
ฮะ
ยูฮู
ไปหลักงาน
โกทู
ผู้ใด
การโอ้ยสาแก้วเนาะ
โอ้ย สระแก้ว
ฮะ
แคปบ๊ายบายแน
นอน
บ่อกไม่
ไปค่ะเจอกันสระแก้วค่ะ
เออ
แก้วใส่กรุงเทพ
เก็บ
เออ
ตูนกับบัง
<laughs>
ฝนตก
หนาโอ้ยตูนกระไร
อุ้ยแม่
ไปลักอีหยัง
คือเป็นตะดื่ม
แน่นี่พวกของอัน
แม่ได้หยังมากินแม่
ไม่แย่น
ใส่เบอร์กันนะ
ของไม่แย่ปุกลุงให้กูค่ะเออไม่แย่พวงให้กูค่ะ
โอ้ ย มันคือจะห่อข้าวไปนาแท้พี่น้องนี่เด้ ห่อข้าวไปนาเนาะ
ไม่แย่พวงให้กูกับมือไปหายไป เอาอีหยังเข้าไปของสัตว์
<laughs> พี่น้องบรรยากาศบนรถเนาะ
เก็บได้อีกชิ้นหนึ่งหรือเปล่า
อิหยังพูดเอาไป บ๊ายบายไปแล้วนะ พี่น้อง ขึ้นรถตอนนี้รถกำลังออกนะกำลังออกเดินทางกับสำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตสถานการณ์พี่น้องได้เบิ่งเนาะนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ พี่น้อง <coughs> ก็ฝากพี่น้องนะเด้อครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจเนาะให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำแน่เด้อครับพี่น้องค่ะ ฝากพี่น้องสนับสนุนช่องซอนนะครับ โดยการชมไม่ข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้องพอได้เป็นกำลังใจเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ พี่น้องค่ะ ฝากพี่น้องนำแน่เด้อครับสำหรับคลิปนี้ซอนก็จะขอลำลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ